สบายดีพี่น้อง ตอนนี้แม่มอนมาตลาดเลยจ้า มาซื้อข้าวกล่องกินเด้อ เลยสิมาซื้อข้าวกล่อง ซื้อข้าวกล่องไปสู่นางอ้นกิน
เอาข้าวผัดบ่ปีใหม่ เออข้าวผัดเอาอันนี้เอาอัวเอา
อาหารแซ่บ แม่มอนเอาปลา เอาปลา เอาไส้กรอก แล้วก็
ผัดอันเนี้ย
กุ้ง
ข้าวผัดนะ ข้าวผัดกับกุ้งบ่ อันนี้แม่
เอาสองกล่อง
อันนี้ ข้าวผัดกับข้าวขาว ข้าวผัดเนี่ยกินข้าวขาวบ่ข้าวขาวมาแล้ว
โอเค เอาเหรียญกล่องหนึ่ง เออ เอาไส้กรอก เอาแบบเดิม
มาส่งไอ้คิวไปโรงเรียน
เอาปลา เออ
ไปส่งมันบ่ไปนำดอกยาก
แล้วก็ กุ้ง
เงินก็จ่าย เบิ่งเขาแต่ภาคเรียนหนึ่งจนฮอดภาคเรียนสองไปหรอก
กินแบบเดียวกัน กับนางอ้น
มาไข่อาทิตย์หนึ่งก็บ่ไปเลย
นี่จะเอา เอากุ้งนั่นแหละ
เอาข้าวไก่
โอ้ยมึนมือข่อยคันหนาวแล้วก็
ข้าวไก่ข้าวไก่ ขาไก่ไม่เท้าเอ้ยขาไก่เออ
อืมขาไก่เดี๋ยวกินขาไก่นาง <laughs>
เออตัวนั้นแหละ
ไข่เจียว
ไข่ดาว
เออไข่ดาว เออ ยังกุ้งล่ะ ตัวใดของแม่
แสนหนึ่ง
ฮะ แสนหนึ่ง เราตลาดไปทำกันอีกพี่น้อง ตลาดเช้าเซโน บ่ได้ซอยหยังเด้อบ่ได้ บ่ได้ซอยหยังเด้อบ่ได้ซอยหยังเด้อมีหมดแล้วมักเล่นก็เต็มสวนอยู่ <laughs> บ่ได้ซอยเด้อบ่ได้ซอยเด้อ <laughs> ไปหากินปลาก่อนบัดนี้หาซื้อปลามากิน <laughs> อยากได้แม่มาน <laughs> เลาะก็ ไปซื้อหยัง พาเลาะตลาด พาเลาะตลาด อืมปลานี่เพจะได้กินเนาะขายน่ะได้ปลานี่
มาเลย
ปลาขะแยงบ่ปลาหยัง
กด
ปลากด
มันหักตัวน้อยลูกมัน
อาจารย์ไปย้อนมัน อ้าวเอ้ยวันที่
ไปเฮ็ดให้ได้กินวะ
ที่สิบเอ็ดจะจากเมื่อว่ะ
แกงหมก
อืม
โอ้ยกูบริหาได้ที่สิบเอ็ด
สาวหา
สองพูดหาซิปเอาโลดห้าสิรุ่นเฮาอย่างเมื่อเลย
สองสองค่ะว่ะ กูอยาก
เอา
เต็มเครื่องอาญะแม่นบ่
เมื่อนะพอเจ็บกับเมื่อว่ะ
เอาพูดหนึ่งเอาสาวหาเอาสาวหาพันกีบเด้อซื้อปลาสาวหาพันพี่น้องสาวหาพันกับสี่สิบกว่าบาทสี่สิบห้าบาท
ร้อยเจ็ดสิบ เลือกแม่คุณหญิงคุณนายจ๋า
อืมซื้อหอมคือเจ้ามันบ่อยู่ขายโลด <laughs> เอาสามบาทห้าพันสามบาทสิบบาทพี่น้องผักหอมเบิ่งนี่หยังแน่นี่
มีหยังหยังซีนสามสั้นดูบ่เอาแบบได้บ่
สิมาออมขี้เหล็กเอาซีนดีก่อน
โดยโดย
สามสันมันเออตัวนี้มันก็บ่มันปานใดเนาะ
บ่บ่พอดีแซ่บแม่
เออเอา
ปิ้งขั่วทอดได้
โลเท่าใดสามสัน
โลนึงเจ็ดสิบห้า
เอาเอาสองโลอีกละอืมโลนึงเจ็ดสิบห้าสองโลแสนห้า
มีโบมแหละ
ค่ะคนสวยซื้ออ้นคือกันเด้อนี่ก็ได้จะให้เพิ่นแหกเสียวก็อยู่กับนางอ้นนะ <laughs> ซื้ออ้นเอออ้นคือกันมีแต่อ้นกับอ้น
ซื้อเลยน้ำยังอ่ะก็ได้
วะ
ได้
เลาะงามบ่ล่ะขอบใจเด้อย่องแม่ <laughs> บ่มีแนวซอยเด้อจังซอยสามหมักพริกหมักพายก็มีหมดเลยเออในสวนวิทย์ขายบักพริกนะลูกชายปลูกหมักเพชรเต็มสวนเออ
โอ้เออดินนั่นน่ะมันเป็นไหน
เออเออเป็นก็พอได้ขายอยู่อืมหมักพริกหมักเล่นนั่นมีอืม
โชคดีโชคดี
เออ
ให้กูช่วยหม
อยากสมพักด้วยเนาะ
มันจะบักเซนประกาศนี่
ผักชีผัก
สม
ผัก
ชี
ผักเซนผักกาดส้มส้มตีนเท่าเลย
โบนี่ สามอาชีพคือกันราคาเดียวกันเลย
สามสิบคือกัน
เจ้าพวกเซงก็มีเด้อ
ขายให้คนงามราคาเดียวโลด
เออเอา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 สามสิบเอาปนกันเนาะ
ได้
สมผักส่วนกับผักเซียนเอาเออสามอันสิบพัน
มกหมายไม่กินเมื่อสองมกห้านะยังสองมกนะ
บ่มงไม่กินแล้วเมื่อวานลูกสาวเขาเฮ็ดให้กิน
เออ
โอ้ยเออว้าวอยู่
มาเซโน่นี่
เออมาตลาดซีโน
ที่นู่นเด้อ
เบิ่งแน่สมพักนะพี่น้องสามถุงเศร้าบาทเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ซื้อๆเออบ่ได้แพงเลยสามถุงได้เศร้าบาทอืมอืมสมตีนสมพักมีหมด
อันนี้แหละช่วงไปนี่นี่แหละอัน
อืม
ชุดนะค่อยว่าเด้อไปคนใต้แล้วก็ว่าโทรคนนี้เลยงาม
<laughs> ถุงเท่าใดล่ะสลัดอันนี้มันสิบพันกีบหลายใช่บ่อยากได้จักหาพันได้บ่แบ่งให้แม่แน่มันหลายโพดเอาไปเข้าตู้เย็นน่ะมันก็เสียเอาหาพันซะซื้อสลัดมันสลัดมันมันแสบมันกรอบเลยพี่น้อง
อ่อน
มันอ่อนนะเห็นป่ะงามงาม ซื้อมายุบตำบักหงเฮิม เงยบักม่วงต้นสุกบ่นะ อืม ขายในใด โลสี่สิบ
โลนึงบ่แม่
จังว่านี่นะ
แซ่บนะกับข้าวก็แซ่บบ้านหา
โลหนึ่งสิได้จักลูกนี่
น้ำมักชมพู่ก็หวาน ห้าหกหมากคนละแม่
หึ
ห้าหกลูก
ได้บ่หันหาหกหมาก เห็นนางนั่นร้านมันมักกินมักม่วงสุก ซื้อไปสู่อันนะนางหลงกินเบิ่ง ฮอดแล้วบ่ฮะโลหนึ่ง
ไล่ให้โลนึงก็ได้
หาลูกอีหลี <laughs> คงกินตลาดบ้านเฮากันนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยตลาดเซโน
หน้ากะยา พออยู่อยู่
ไปเลาะเนาะ กระปูนา ไม่เท่าไดกระปูฮะ
ป้าไม่คลิปก็ได้
ฮะ มันมีตัวแม่อยู่บ่ล่ะ
นี่ฮะ
ฮะ
นี่
ใช่ กูจะได้แต่ตัวแม่
นับกันดิ
อืม
สี่ก็ได้ปะช่องไหม
โอ้ยหยุดก่อนบ่เอาหรอกล่ะ เออเอาเบิ่งเห็นถ่ายคนเห็นกระดูกนี่แซ่บบ่กินอีหยังนี่
มากินข้าว
หึเอาเอิ้น เอฟ ซี กินข้าวแน่เอาเอิ้นเพิ่นกินข้าวแน่
กินข้าวเด้อซีเอ้ย มาเด้อปลาลุงกินข้าว
เออกินเนื้อ
เออ
นี่ก็ซื้อข้าวกล่องมากินหลายลุงพงผัวอยู่นี่ ไปก่อนนะ อืม
มาเด้อเงินบาทมาถ่ายเลย
ปัดเด้อผักอะไรอันเท่าได้นางเค็มโต เสียไปอันน่ะเอามัดหนึ่งเด้อไปใส่อันออมขี้เล็ก
น้ำมาเข้าหาเป็นยังเลย
ซื้อไปยังหลายเด็ก
พยายามมันแซ่บแล้ว
เบา ขี้เล็กปั่นเดียวไม่สิได้ เอา เอาไปออมขี้เล็ก
ยายนางบ่ยาย
ซื้อใส่กรอกด้วยพี่น้อง โลหนึ่งเท่าไรก็แสนเศร้าวะตัวว่า อืม ซื้อใส่กรอกมากินก่อนเอาจากครึ่งโล
บ่เจอมานะ
หิวบ่ไหวพี่น้องซื้อของหลาย อืม ให้น้องสาวข่อยออกไปส่งมอเตอร์ไซค์ อืม อันนี้เด้อออกมาดีบ่เด้อจักจอดที่นอกนี่เด้อล่ะเด้อ อาคลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า บาย